สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่องนครสไตล์อิเล็ก Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมโตชิบ้านะครับ โตชิบ้ารุ่นนะครับ สามสอง แอล สามหกห้าศูนย์ วี ที นะครับ ตัวนี้จะเป็นดิจิตอลทีวีนะครับ ก็อาการคือไฟไม่เข้านะครับ ไฟแสดงสถานะ standby หลอด แอล อี ดี ด้านล่างเครื่องก็ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับจากการแกะเครื่องมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ไฟตรงนี้ไฟหลอดตรงนี้ยังไม่ติดนะครับ ไฟแสดงสถานะนะครับ ก็มาดูนะครับ ก็ถ้ามองแบบผิวเผินก็จะมองเหมือนซีไม่บวมแต่ผมมองเห็นว่ามันน่าจะบวมรุ่นก่อนๆที่เคยโพสต์ไปก็จะมีพวกนี้ครับสามตัวนี้มีปัญหา แต่ตอนนี้ก็จะออกจะบวมๆนิดหนึ่งนะครับ อย่ามองข้ามนะบางคนมองไม่บวมนะแต่ผมว่าบวมนะครับ ตัวนี้ แล้วก็สิ่งที่มองเห็นนะครับ ก็จะมี ซีสรุปนะครับ ตัวตัวนี้นะครับ ไม่แน่ใจครับ น่าจะแตกไหมนะครับ เดี๋ยว ขอเปิดแฟลชสักครู่ครับ นี่ครับ ขาไหลติด นี่ครับ นี่ใช่แน่นอนครับเนี่ย แตกออกจากตัวครับ ต้องสังเกตนะครับ บางครั้งก่อนซ่อมก่อนอะไร แกะฝามาต้องสังเกตก่อนตัวนี้ก็บวมนิดหนึ่งก็ถือว่าบวมนะครับ เนี่ย อันนี้ก็แตก อาจจะมีส่วนที่ ทำให้ไฟไม่ติดไม่ทำงาน ตรงนี้ก็เพราะว่า ซีตัวนี้มันอาจจะช็อต มันไหม้มันช็อตมันทะลุออกจากตัวมันนะครับ อืมใช่นะครับ มองเห็นว่ามันทะลุออกมานะครับ ไม่ใช่กาวหรืออะไรมันติดนะครับ สองสองสี่ เจ หนึ่ง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยใช่ ค่าสองสองสี่นะครับ J แล้วก็ตัวนี้ก็ จะเป็นร้อยไมโครห้าสิบโวลต์นะครับ ร้อยไมโครห้าสิบโวลต์ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะ ลองเดี๋ยวเสียบปลั๊กดูใหม่ ตอนตอน ตอนอ่า ตอนมาลอง ตอนแรกโดยที่ยังไม่แกะเครื่องมองที่ว่าหลอด แอล อี ดี แสดงสถานะ standby ก็ไม่ขึ้นนะครับ มาดูครับเดี๋ยวผมจะเสียบครับ เสียบแล้วนะครับ ไม่มีติดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว จะทำการรื้อ เปลี่ยนออกครับสองตัวนี้ครับ ครับนี่หลังจากที่ได้เปลี่ยนอะไหล่ไปแล้วนะครับ มีสองตัวนะครับ ร้อยไมโครกับ ร้อยไมโครห้าสิบโวลต์กับเอ่อ สองสองสี่ เจ นะครับ ตัวเปลี่ยนไปจะใหญ่นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เอียงตัวได้ครับ แต่ค่าเดียวกันครับ เดี๋ยวนี้ตัวมันจะเล็กลงครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวเก่า อาจจะมีโวลต์มันด้วยครับ ถ้าโวลต์มันมากมันก็จะใหญ่ขึ้นหน่อย ก็มาดูกันครับ นี่ครับ ไฟแดง standby ติดแล้วครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวกด power ครับ เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วครับ เปลี่ยนเป็นสีเขียวติดแล้วครับ โตชิบ้านะครับ นี่ครับ ก็จะมี เอ่อ ไม่ได้เสียบสัญญาณครับ ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับการเปลี่ยนอะไหล่แค่สองตัวนี้ จากอาการไฟไม่เข้านะครับ ก็คือไม่ไม่แสดงสถานะนะครับ สถานะของหลอด แอล อี ดี Standby หรือว่า Power นะครับ ตัวนี้ผมเคยทำอยู่ประมาณสองรุ่น รุ่นที่บอร์ดใกล้เคียงกันแบบนี้ก็จะเป็น C สามตัวเลยนะครับ แต่ตัวนี้จะเพิ่มเติมมา คือ C ตัวนี้นะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ร้อยไมโครตัวหนึ่งมันจะปูดๆนะครับ ดูดีจะปูดๆนะครับ โอเคครับผม ก็คงจะจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสำหรับเครื่องโตชิบ้ารุ่นนี้นะครับ ถ้าใครมีอยากลองทำอยากแกะดูก็แกะฝาง่ายๆครับน็อต ยาวแค่ฝั่งนี้มาไม่กี่ตัวครับ ก็ลองลองดูครับ เดี๋ยวผมจะประกอบและเปิดลองอีกทีครับ โอเคครับ
เพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ก็อยากให้ทุกคนช่วย